มาพูดคุยกันในรายละเอียดต่างๆค่ะอาจารย์โต๊ดคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการ
ครับ
เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับในปีนี้นะครับรุ่นที่
ครับ
36 นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นนะครับในวันที่
ใช่แล้วค่ะ
19 20 ธันวาคม
20 ค่ะ
เนื่องจากว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความตระหนักนะครับในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมงานพิธีทุกคนเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีการเตรียมนะครับในเรื่องของที่เป็น New Normal ปกตินะครับก็คือเรื่องของรักษาระยะห่างนะครับเรื่องของเราจะจัดวางเก้าอี้นะครับช่วงระหว่าง ข้างๆด้านข้างของตัวบัณฑิตเองเนี่ยนะครับ25 เซนติเมตรนะครับไม่
อ
อืมื
ม
ให้ชิดกันนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับแล้วก็
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีหลายประเด็นนะครับเรื่องของมาตรการปกติที่เป็นของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเรามีการเตรียมความพร้อมกัน
ครับ
ครับ
ทุกหน่วยงานนะคะเราจะมีการซ้อมใหญ่เกิดขึ้นในวันที่
ครับ
17 และวันที่ 18 ตรงนี้แหละค่ะคุณจะต้องแต่งตัวให้เสมือนจริงที่สุดเลยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามีภาพให้ดูด้วยนะคะว่าการที่จะแต่งตัวให้ถูกระเบียบวินัยมีอะไรบ้างค่ะอาจารย์คะ อันนี้ก็
ครับ
บัณฑิตชายค่ะอาจารย์ขา
ครับบัณฑิตชายถ้าหากว่าไม่ใช่ข้าราชการพลเรือนนะครับก็เราก็จะมีเสื้อนะครับที่เป็นชุด
ค่ะ
เราเรียกว่าเครื่องแบบของมหาวิทยาลัยพูดง่ายๆนะครับก็
ครับผม ครับ
อืม
เป็นเสื้อคอจีนนะครับแขนยาวผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นข้าราชการก็ต้องแต่งชุดข้าราชการ
ครับผม
นะครับ ถ้าหากว่าเป็นทหารตำรวจก็ตามยศของท่าน
ค่ะ
ครับ
นะครับ
คุมท้องแหละอาจารย์เพราะว่านักศึกษาของเรานี่แหมช่วงพอดีเลยดีเอาลูกไปรับด้วย
ผม ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
ก็จะเป็นชุดสีขาวคลุมนะฮะก็จะมีตัวอย่างให้ดู
อันนี้เราตัดเอง
ครับ
ตามภาพ
ไหมคะ ชุดคุมท้องเราตัดเองไหมคะ
ก็จะมีให้เช่าครับผมก็ตรงนี้ก็จะมีนะครับ
อ๋อ นี่ดูในรูปนี่น่าจะใกล้คลอดแล้วนะ
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะอันนี้เป็นข้าราชการค่ะ
ครับ
ทหารตำรวจ
ของทหารตำรวจค่ะ
ครับผมก็ต้องมีกระบี่ถ้าหากว่าเป็นระดับสัญญาบัตรนะครับ
ครับ
อืมแล้วถ้าเป็นชั้นประทวนล่ะคะอาจารย์
ก็ไม่ต้องมีครับ
ไม่มี
ไม่ต้องมี
ผมครับ
ครับผม
ถ้าเป็นมุสลิมนะครับก็ผู้หญิงก็ต้องมีผ้าโพกศีรษะนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็คือชุด
ขาว
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นพนักงานหรือราชการเนี่ยผ้าจะเป็นสีดำ
ก็จะเป็นคลุมผ้าสีดำ
ครับ
แต่เราจะต้องเก็บทุกสิ่งอยู่ในเสื้อทั้งหมด
ครับ
นะคะเพื่อความเรียบร้อยนั่นเองค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นการแต่งกายที่ถูกต้องละ คราวนี้มาซ้อมจริง
ครับ
ซ้อมใหญ่เลยค่ะอาจารย์คะ
อือฮึ
เราจะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการซ้อมใหญ่เสมอเลยนะคะว่าโอ้ยสีผมก็ยังทำสีอยู่เลย
อือฮึ อืมอืม
ใส่ขนตาบางคนนี่เล็บยังต้องมาตัดกัน
อืม
เล็บ
อยู่เลย
ทำเล็บทำสีเล็บอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการซ้อมใหญ่นี่ก็สำคัญมากๆขอให้แต่งตัวเสมือนจริงดีไหมคะอาจารย์เพราะว่าเป็นขั้นตอนแรกของการตรวจน่ะ
อือฮึ ใช่ครับผมก็ด่านแรกเลยที่บัณฑิตเข้ามารายงานตัวในวัน
วันซ้อมย่อย
ซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่เราเริ่มกี่โมงคะอาจารย์
ครับ ครับก็จะเริ่มในรอบแรกเลยนะครับก็คือ 6:30 น
ครับ
6 โมงเช้า
นะครับ ครับ
ครับ
30 นาที
แล้วก็รอบบ่ายก็ 14 นาฬิกาก็คือบ่าย 2
ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนในวันจริงก็ถ้ารอบแรกนะครับก็จะเป็นเวลาเที่ยงครึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็รอบหลังก็จะเป็น5
เรียกแถว
โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเวลา
เพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆในส่วนตรงนี้นักศึกษาสามารถที่จะค้นคว้าหาข้อมูลได้เช่นซ้อมใหญ่เนี่ยอาจารย์อนุญาตอะไรเข้าไปบ้าง
ครับ ครับ ก็ซ้อมใหญ่นี่ก็ได้เกือบทุกอย่างครับโทรศัพท์สร้อยแหวน
อืม
ครับ
นาฬิกาอะไรเงี้ยแต่ในวันพิธีพระราชทานจริงเนี่ยงดเว้นทุกอย่างเช่นเดียวกันนะครับจะไม่มีอะไรติดตัวแม้กระทั่งเหรียญ
อืม
เหรียญบาทเหรียญ
1 บาทเหรียญอะไรจะไม่มีครับผมครับ
ทุกอย่าง ครับ
ก็ถือว่าทุกอย่างเป็นโลหะแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ก็จะไม่ผ่านการตรวจนะครับซึ่งตรงนั้นบัณฑิตจะต้องฝากญาติไว้ให้ดีว่าญาติอยู่ตรงไหนเพราะว่าเวลาลงจากงานพิธีมาเนี่ยจะ
ใช่ครับ ครับ
หากันไม่เจอเพราะว่าคนก็จะเยอะมากนะครับ
หาญาติใช่ครับ ครับต้องนัดแนะกันให้
ค่ะ
ต้องนัดจุด
ดี ครับผม
ที่นัดพบกันนะครับ
ครับ
ข้อควรปฏิบัติในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรอีกครั้งหนึ่งเรามีภาพด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายผมนะคะหรือขนตาปลอมบางคนโหอยากสวย
ครับ ครับ
ค่ะเรามีภาพประกอบด้วยนะคะเพมาเลยค่ะ
ใน ครับ ในเรื่องของบัณฑิตชายนะฮะถ้าหากว่าเป็นข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยนะครับก็ต้องตัดผมให้สั้นนะครับ
ครับ
อืม
ตามแบบ
นี่นะคะนี่สั้นมาก
แบบอย่างนะครับครับ
ตามระเบียบ
ค่ะ
ของหน่วยงานท่านเนาะ
นี่ที่
ใช่ครับ
ครับ
บอกไว้เห็นไหมคะยังทาเล็บกันอยู่เลยนี่เราเจอเป็นประจำทุกปีนะนี่เป็นแฟ้มภาพของปีที่แล้วเช่นกัน
ผมครับ ครับ ใช่ครับ ครับก็จะต้องล้างเล็บนะฮะให้สะอาดนะครับไม่มีสีเคลือบเล็บนะครับ
ค่ะ อืม
ผมก็ไม่ย้อมสีนะครับ ถ้าเราพบว่าสิ่งเหล่านี้มีนะครับอาจจะทำให้ตัวบัณฑิตเองเสียเวลานะครับในการที่จะไปปรับปรุงสิ่งที่มันผิดระเบียบไปนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่พึงระวังนะครับ
ครับ
เรื่องของผู้หญิงบัณฑิตสตรีนะครับก็ต้องใส่ถุงน่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ
อืม
ครับ
เรื่องของผมนะฮะก็อาจจะต้องรวบถ้าผมยาวนะครับ
ครับ
อาจารย์เขาแว่นตาเห็นบางคนบัณฑิตบางคนใส่นี้อนุญาตให้ใส่ใช่ไหมคะ
ใส่ได้ครับ
บัน
ถ้าเป็นแว่นสายตาใช่ไหมฮะ
ฮะ ได้ครับผมถ้าเป็นแว่นสายตานะครับ
แต่ต้องเป็นเลนส์สีขาวบางคน
ครับ
ครับ
สีชาไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ครับผมแต่ก็คือขาแว่นอะไรเนี่ยจะไม่เป็นขาแว่นสีนะฮะ
นะคะ
ครับผม
ครับ
อืม